อยู่โรงเรียนแต่งตัวแบบนั้นผมว่ามันคงไม่เหมาะไม่มีนักเรียนแบบนี้สักหน่อยนะ
ก็จริงนะ งั้นเปลี่ยนชุดเลยแล้วกัน
เอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้เลยเหรอยังไม่ดีมั้ง ฮะ ฮะ โอ้
อืม เป็นไง เหมาะไหม
เอ้ย หัวใจผมจะวายเอาอะเฮ้ยเกือบแล้ว
อ๋อ จริงสิ ที่โลกนี้ฉันชื่อยูเมะอาโอยแล้วกัน เอามาจากคำว่าฝันฝันที่นายพูดบ่อย
ตั้งแต่สมัยยังเด็ก ผมฝันอยากจะเป็นฮีโร่มาตลอดเลย อ๋อเออเหรอ
ฮิโรโนะคุง
อ๋อ คือว่ามิคุจัง มีอะไรเหรอมาห้องพยาบาลเนี่ย
ฉันเป็นเวรพยาบาลก็เลยแวะมาดู แต่ว่า ท่าทางจะไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ
คือว่า เมื่อวานยังไม่ได้ขอบคุณเลย ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้
หยุดแค่นั้นแหละ เอามือสกปรกออกจากเธอเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ เฮ้ยไม่เป็นไรเลยแค่บังเอิญผ่านไปเจอเฉยๆนะเท่สุดๆไปเลยเรา
ๆ เคนตะก็แค่อยากเล่นเป็นฮีโร่เท่านั้นแหละ
เอ้าแค่เล่นอะไรกันเล่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบนั้นซะหน่อยนะคุณอาโอยน่ะไม่รู้อะไรก็อย่ามาพูดเลย
จ้าจ้าหนวกหู
ทั้งคู่ดูสนิทกันดีนะ
เอ๊ะ
งั้นฉันขอตัวกลับไปแจ้งครูก่อนนะ
อ๋อ
อืม อืม แบบนี้เองเหรอ
ฮะ อะไรเล่า
เด็กชื่อมิคุจังนั่นท่าทางชอบนายอยู่นะ
ฮะเฮ้ยพูดอะไรออกมา จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
ก็เมื่อกี้เขาหึงออกมาให้เห็นเลยนี่นะ อืม ไม่ผิดแน่นอน เชื่อฉันสิ
เดี๋ยวไม่ใช่ละคุณอาโอยเนี่ยไม่รู้จักเรื่องรักๆใคร่ๆใช่ไหม
รู้สิ ก็ฉันมีคู่หมั่นอยู่นี่นา
คู่มั่นเหรอ
อืม
ว่าแต่ มิคุจังน่ะเหรอ ชอบเรา